เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์เหมือนในรูปนี้นะคะ เป็นเส้นวาสนาที่บ่งบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่หาเงินได้คล่องหาเงินได้ง่ายค่ะ ถ้าใครที่มีเส้นวาสนา หลายเส้นนั่นหมายถึงช่องทางในการหาเงินจะมีหลากหลายช่องทาง ถ้ามี2เส้นก็หมายถึงมี2อาชีพ หรือมีช่องทางในการหาเงิน2ช่องทางนะคะ และถ้ามีมากกว่า2เส้น นั่นก็หมายถึงว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่โชคดี แล้วก็เป็นคนขยันในการทำมาหากิน หาเงิน มีความรู้ในการหาเงินเนี่ยได้หลากหลายช่องทาง มีรายได้หลายทางนะคะ แต่ต้องดูที่คุณภาพของเส้นด้วยค่ะ ว่าถ้าเส้นวาสนานะคะที่เป็นสีฟ้าเนี้ยเป็นเส้นที่ชัดไม่ขาดไม่มีโซ่ไม่มีเกาะ นั่นก็หมายถึงการทำมาหากินราบรื่นค่ะนะคะทำมาค้าขึ้นนะคะเงินทองไหลมาเทมา แต่ถ้าเส้นวาสนาของใครไม่ค่อยสวย ถ้าเป็นลักษณะเส้นคดไปคดมานะคะนั่นก็หมายถึงเป็นคนที่มักจะเปลี่ยนงานบ่อยค่ะทำงานอะไรก็มักจะทำได้ไม่นานนะคะมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมีอุปสรรคนะคะแต่ถ้าเส้นวาสนาของใครนะคะมีเส้นตัดเส้นขวางเยอะๆโดยเฉพาะเส้นตัดเส้นขวางที่มาจากเนินอังคารต่ำนะคะใกล้ๆกับโคนนิ้วโป้งขึ้นไปใกล้ๆกับ บริเวณจุดเริ่มต้นของเส้นสมองกับเส้นชีวิตนะคะนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับ อุปสรรคนะคะปัญหาอันเนื่องมาจากคนใกล้ตัวหรือญาติพี่น้องที่เข้ามาเป็นอุปสรรคขัดขวางในการประกอบอาชีพการงานหรือว่าได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะจากคนใกล้ตัวหรือญาติพี่น้องหรือแม้แต่หุ้นส่วนนะคะในการประกอบอาชีพการงานหรือการค้าขายที่มีหุ้นส่วนเนี่ย มีความขัดแย้งกันหรือว่าไม่ค่อยลงรอยกันหรือมีปัญหานะคะกับหุ้นส่วนเพราะฉะนั้นการที่จะดูคุณภาพของการงานรายได้นะคะจะดูที่ลักษณะของเส้นวาสนาหรือเส้นโชคด้วยเหมือนกันว่าเป็นเส้นที่หมดจดหรือไม่เป็นเส้นคมชัดไม่ขาดไม่มีเส้นตัดเส้นขวางเยอะนะคะไม่มีเกาะไม่มีโซ่นั่นก็หมายถึงว่าการทำมาหากินของเจ้าของลายมือจะเป็นคนที่ทำมาค้าขึ้น การงานราบรื่นนะคะมักจะไม่ค่อยพบอุปสรรคขวากหนามมากมายเท่าไหร่นักนั่นเองค่ะ
สนใจดูดวงส่วนตัวกับ 9Payakon แพ็กเกจการดูลายมือมีให้เลือก3แพ็กเกจ ดูดวงไพ่ยิปซีหรือไพ่ออราเคิลแพ็กเกจการดูดวงเพื่อตอบคำถาม เริ่มต้นที่199 บาท สักลายมือเศรษฐีหรือจะเรียนดูลายมือออนไลน์กับ 9Payakon เรียนจบแล้วมีใบรับรองให้ แอดไลน์ที่ ID Line @9payakon